เอาละครับขอสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาเล่นในเกมเศรษฐีสองนะครับผมก็จะมาลองอารูปแบบในการเล่นแบบใหม่นะครับก็คือการไต่แรงนะครับผม ก็เป็นการเล่นแบบ ต้องรีบเล่นรีบจบนะครับเพราะว่าการ์ดตัวละครเรามีน้อยนะครับแต่ก็จะพยายามอัพขึ้นไปเรื่อยๆให้การ์ดตัวละครเราสามารถ แข่งกับคนที่เขาเติมการ์ดเข้าไปนะครับผมสำหรับสายฟรีอีกเช่นเคยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับใครมีอะไรสงสัยก็เข้ามาพูดคุยหรือว่าเล่น
สี่
แบ่งปันความรู้ความเข้าใจกันได้นะครับสำหรับสายฟรีของเรานะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับ
สิบ สาม เจ็ด สอง สิบ สาม สาม แปด สิบเอ็ด สิบสอง สอง สิบ สิบเอ็ด ห้า